ท่านผู้ชมครับ นอกจากปัญหาเรื่องของน้ำน้อยน้ำแล้งเรื่องของโควิดก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องเผชิญร่วมกันณเวลานี้นะครับ แต่เรื่องของการช่วยเหลือครับ การช่วยเหลือในแต่ละพื้นที่นั้นมีความจำเพาะต่างกันนะครับ คุณวิภาพรครับ อย่างที่ภาคใต้
ค่ะ
อยู่ดีๆจะไปทำข้าวกล่องแจกเฉยๆก็คงไม่ได้ เพราะว่าหลายพื้นที่มีผู้นับถือศาสนาอิสลามอยู่เยอะ เป็นชาวมุสลิม
ค่ะ ถูกต้อง
ก็อาจจะต้องมีการให้อาหารที่จำเพาะเจาะจงลงไปพิเศษหน่อยนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอมีโรงพยาบาลสนาม มี Community Isolation หรือว่าศูนย์กักตัวระดับชุมชน เขาก็เลยคิดเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ
อืม
มีการตั้งครัวฮาลาลโดยเฉพาะเพื่อดูแลพี่น้องชาวมุสลิมที่ติดเชื้อด้วยค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้มีหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ว่าเริ่มต้นที่เรื่องการปรับตัวเพื่อสู้กับสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้กันก่อนนะคะ เชื่อว่าพอโควิดเกิดขึ้นหลายคนโดนผลกระทบทางเศรษฐกิจตัดสินใจกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะคะ ไปสู้งานด้านภาคการเกษตร แต่ก็เห็นภาพหลายส่วนที่ทำเกษตรแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จุดหนึ่งค่ะ ดูภาพนี้ที่ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปักหมุดเข้ามาเล่าถึงนี่ค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแปลงเกษตรของเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ที่เห็นก็คือเชื้อเห็ดนะคะคุณผู้ชม เป็นสวนเกษตรที่พยายามจะ ขายเห็ดสดและแปรรูปเห็ดสด คือเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่ตัวเองปลูกเอาไว้ แล้วก็พัฒนาเชื่อมโยงนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาช่วยในการแปรรูปด้วยค่ะ
เลื่อยเก่ามาใช้ซ้ำได้
ครับ
หลังจากที่ผลิตเห็ดหลินจือเสร็จแล้วเห็ดที่มันเป็นยาอื่นแล้วก้อนมันสภาพมันไม่ไหวใช่ไหมครับ
อืม
เอาออกมา
ครับ
เข้าเครื่องปั่นครับเครื่องตี
อ่าฮะ
ตีเสร็จแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ
เอามาผสมทำเห็ดนางรมนางฟ้าได้
โอ
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเกษตรสมัยใหม่ก็จะทำเป็นโรงเรือนกันหมดละปลูกพงปลูกผัก
้ ครับ
พวกเมลอนพวกอะไร
ถึงแม้ว่าจะลงทุนสูงแต่ว่า
ชวนผมไปดู
ครับอ่า
เมื่อเทียบกับผลผลิตที่มันเขาเรียกว่ามันมันคงที่อะเนาะ
ครับ
มันไม่สูญเสียเนื่องจากสิ่งแวดล้อมอะคุ้มค่าครับ
เห็นแบบนี้ที่นี่เขามีเห็ดหลากหลายชนิดนะคะ ทั้งเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า เห็ดโคนน้อย เห็ดสมุนไพร แล้วก็เห็ดหลินจือด้วยค่ะ เป็นความหลากหลายที่ปลูกเอาไว้ไม่ใช่นึกๆอยากจะปลูกก็ปลูกนะคะ แต่ว่าเขาดูตลาดก่อนว่าตลาดต้องการสินค้าหรือเห็ดชนิดไหน ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในความต้องการของตลาดค่ะ มีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการเพาะเห็ดนะคะ รวมถึงการจัดการระบบน้ำต่างๆทางเกษตรกรบอกค่อยๆปรับค่อยๆเติมกันมาเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีการใช้ขี้เลื่อยจากก้อนเห็ดที่หมดอายุมาใช้งานซ้ำแบบนี้ก็ลดต้นทุนได้เหมือนกันนะคะ เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่ายินดีแบ่งปันความรู้ใครสนใจเดินทางไปได้ค่ะคุณผู้ชมที่ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ